เย้ายวนชวนรัก บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่หนึ่ง น้องกระต่ายในชุดเมด เพราะคนเป็นแม่แท้ๆ เธอถึงต้องลากเอาคู่มั่นมาอยู่ในสถานที่ ที่ดูก็รู้ว่าเจ้าหล่อนไม่ชอบสักเท่าไหร่ เสียงอึกทึก แสงสีชวนปวดเสียนเวียนเกล้า แล้วไหนจะกลิ่นบุหรี่ที่ลอยคลาคลุ้งไปทั่วพื้นที่ หล่อนไอจนตัวโยน ทว่ากลับยังส่งยิ้มมาให้ งานเลี้ยงเปิดสถานบันเทิงของเพื่อนร่วมรุ่น สมัยเรียนมัธยม อันที่จริงไม่ได้สนิทกันด้วยซ้ำ หากอีกฝ่ายส่งข้อความชวน เธอถึงมา ไม่ได้คิดหนีบคู่มั่นมาด้วย แต่ขาดมารดาไม่ได้ ออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยไหม คนตัวสูงลุกขึ้น กระชับสูทอามานี่ให้เข้าที่ ก้มมองร่างเล็กที่เห็นหล่อนพยักหน้าเบาๆ คุณนิตาหรือนัตตี้ เป็นผู้หญิงที่เปรียบดังสำนวนไทย คือเรียบร้อยราวผ้าพับไว้ หล่อนพูดเสียงเบา จนบางครั้งก็หงุดหงิด เดินก็ช้า และสงวนท่าที ราวสาวต้นยุค สองพันห้าร้อย ณัฐยาหรือยิ้ม พ่นลมหายใจขณะมองคู่มั่น ที่เอาแต่เดินก้มหน้างุด เป็นผลให้หล่อนชนเข้ากับหลังเธออย่างจัง เจ็บไหม น้ำเสียงไม่ได้มีความห่วงใยสักนิด ออกจะห้วนติดรำคาญซะด้วยซ้ำ พอหล่อนส่ายหน้า ณัฐยาก็เพียงยักไหล่ เหล่มองไปทางม้านั่งในสวนหย่อมเล็กๆ ที่ทางสถานบันเทิงจัดไว้ให้ มันอยู่คนละฝั่งกับโซนสูบบุหรี่ ไปนั่งตรงนั้นก่อน เดี๋ยวฉันมา พี่ยิ้มจะไปไหนคะ เสียงเบาเอ่ยถามอย่างกล้ากลัวๆ สูบบุหรี่ ว่าจบคนร่างสูงปลีกตัวไปอีกทาง โดยไม่หันกลับมาสนใจคู่มั่นสาว ที่ยืนละล้าละลัง ไม่รู้จะต้องเอาตัวเองไปตรงไหน จะตามไปโซนสูบบุหรี่ หล่อนก็คงได้เวียนหัวและอาเจียน เหมือนครั้งก่อนๆแน่ จึงเลือกเดินไปนั่งรอที่ม้านั่ง ตามที่ณัฐยาบอก ไฟแช็กถูกจุดขึ้นยังมวนบุหรี่ ร่างสูงพ่นควันมันลอยไปในอากาศ ใบหน้าสวยคมออกจะเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ต้องพบเจอในแต่ละวัน หญิงสาวดูแลกิจการของครอบครัวหลายปี แต่ก็อยู่ภายใต้อานัตของผู้เป็นมารดาอีกทีหนึ่ง เธอต้องเชื่อฟังคำสั่งของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องคนรัก คุณนิตาก็เป็นอีกคนที่แม่หมายมั่นให้มาเป็นสะใภ้เพื่อต่อยอดทางธุรกิจ เนื่องจากฝ่ายนั้นเป็นถึงหลานอดีตรัฐมนตรี ณัฐยาคบหาดูใจกับหล่อนมาระยะหนึ่งแล้ว เป็นคู่รักตามที่ใครหลายคนเข้าใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เธอและคุณนิตาแทบไม่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ไม่ได้กอด จูบ หรือมากกว่านั้น แบบที่คนรักกันทำ ณัฐยาไม่ได้รู้สึกรักหล่อน จึงไม่อยากเอาเปรียบ แต่ถ้าถึงวันที่ต้องแต่งงานกันจริงๆ ก็คง ปล่อยนะคะ เสียงแหลมเรียกให้ณัฐยาหลุดจากภวังค์ตาคมกวาดมองไปทั่ว ก่อนพบว่ากำลังมีชายหญิงคู่หนึ่ง ยื้อยุดกันอยู่ไม่ไกล ผู้หญิงตัวเล็กแต่ไม่ผอมบาง ผมหล่อนสีน้ำตาล เธอมองไม่เห็นใบหน้า แต่จำได้คลับคลายคลับคลาว่าเป็นพนักงานในร้านของเพื่อน เนื่องจากหล่อนสวมชุดเมดและมีคาดผมหูกระต่าย คุณลูกค้าคะ ปล่อย เสียงหล่อนดังขึ้น และคนแถวนั้นเริ่มให้ความสนใจ
จะอัพราคาเหรอ เดี๋ยวพี่จ่ายหนักๆเลย
คนเมาพูดจาน่าเกลียด และท่าทางก็น่ารังเกียจเช่นกัน ชายพุงพลุย กลิ่นเหล้าคลุ้งเหม็นอบอวน ขนาดณัฐยาที่เพิ่งสาวเท้าเข้ามาใกล้ ยังต้องยกมือขึ้นปิดจมูก
ไปกับพี่เถอะน้อง
ไม่ค่ะ ปล่อยนะคะ ไม่งั้น สาวในชุดเมดกำลังจะอ้าปากร้อง
เอ๊ะ อีนี่เล่นตัวจริง ทรงนี้ขายจนบานแล้วมั้ง เล่นตัวเพื่อ
ถ้อยคำสกปรกที่หลุดจากปากคนเมาทำให้คนที่ได้ยินตะลึงงันณัฐยาแค่นยิ้ม สูบบุหรี่เข้าปอดอีกเฮือก บดมันลงยังถังขยะ สาวเท้าเข้าไปใกล้มากขึ้น
พูดจาหมาไม่แดก ถ้าเมาก็กลับบ้านไป
ชายพุงพลุยขมวดคิ้ว สีหน้าแดง ไม่รู้เพราะพิษสุรา หรือเพราะความโกรธที่ถูกผู้หญิงตัวสูงด่า
เสือก ก็ไม่อยากเสือก แต่มึงอย่ามาทำนิสัยหมาๆที่นี่ น้องเขาไม่ไปด้วยก็ปล่อยมือดีวะ สภาพอย่างมึง ใครจะอยากเอาด้วย หน้าเหมือนหมา หุ่นเหมือนหมู
สิ้นประโยคนั้น ไทยมุงต่างก็หัวเราะครื้นเป็นจังหวะเดียวกัน ชายพุงพลุยปล่อยน้องเมดหูกระต่ายแล้ว หล่อนรีบวิ่งเข้ามาเกาะไหล่คนตัวสูงทันที
มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหม
ณัฐยาแค่ยักไหล่ มองคนเมาที่หมายจะซัดหมัดใส่ตนเอง แต่ด้วยความสูงและความคล่องแคล่วที่มีมากกว่า ทำให้ณัฐยาหลบได้ไม่พอ ยังยกเท้าไซส์สามสิบเก้า ยันอกชายขี้เมาให้ล้มก้นจำเบ้า นอนร้องโอดโอยอยู่บนพื้น และเป็นจังหวะเดียวกับที่พนักงานดูแลความปลอดภัยของสถานบันเทิงเข้ามาพอดี มีเสียงปรบมือดังขึ้นชั่ววินาทีหนึ่ง คนเก่งแค่ยักไหล่ หันกลับมามองเจ้ากระต่ายในชุดเมด
ขอบคุณนะคะ พอเห็นหน้าสาวที่เธอช่วยไว้ รอยยิ้มมุมปากก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เคยนิ่งเฉย ณัฐยาไม่ได้ตอบกลับ ทำเพียงมองร่างเล็กที่สูงประมาณอกเธอนิ่งๆ จนอีกฝ่ายขยับตัวด้วยความอึดอัด พี่ยิ้มคะ นั่นเสียงคุณนิตา หล่อนวิ่งเข้ามาหน้าตาตื่น เกิดอะไรขึ้นคะ ไม่มีอะไร เหมือนมีเรื่องกัน พี่ยิ้ม ไม่เป็นไร คงเพราะคุณนิตาเอาแต่เกาะแขนไม่ยอมปล่อยกระมัง ณัฐยาถึงขยับกายไม่ค่อยได้ พอก้มมองคนที่เธอเพิ่งช่วย ฝ่ายนั้นก็ทำหน้าประดักประเดิด จนต้องถอยห่างออกไปจนลับตา พี่ยิ้มคะ กลับกันดีกว่า หยิบกระเป๋ามาแล้วใช่ไหม เมื่อคู่มั่นสาวพยักหน้า ร่างสูงจึงลากแขนหล่อนให้เดินตามไปที่รถหรู โดยมีสายตาของใครบางคนมองอยู่ ตลอดทางที่ขับรถ ณัฐยาไม่ได้พูดคุยเหมือนเคย ดูเหมือนเป็นสิ่งที่คุณนิตาควรจะชินได้แล้ว ทว่าหล่อนกลับรู้สึกแปลกๆ หล่อนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่คู่มั่นของตนเข้าไปช่วยพนักงานเสิร์ฟสาวคนนั้น เห็นแม้กระทั่งสายตาและรอยยิ้มมุมปากที่ตนเองไม่เคยได้รับ ทว่าณัฐยากลับมอบมันให้กับคนที่เพิ่งเจอไม่ถึงห้านาที คุณนิตาอยากถาม หล่อนอยากพูด เคลียร์ปัญหาในใจให้กระจ่าง ทว่าคนที่สงบปากสงบคำมาตลอด หากเอ่ยสิ่งที่ทำให้คู่มั่นดูเหมือนนอกใจ ก็เกรงว่าจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต จนพานทะเลาะกัน หล่อนจึงเก็บเงียบ และเอาแต่นั่งประสานมือที่หน้าตัก ทอดสายตามองนอกกระจกรถ โดยที่หัวใจคล้ายมีแรงบีบรัดอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนขับที่เอาแต่นั่งเงียบ ไม่พูดไม่จา ในหัวนั้นมีร่างเล็กใบหน้าจิ้มลิ้มฉายชัดอยู่ ก่อนหล่อนจะผลาห่าง เธอเหลือบมองไปยังอกด้านซ้าย มีป้ายชื่อกำกับว่า รินจัง น่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟของธุรกิจเพื่อน ณัฐยายอมรับว่าสนใจในตัวสาวน้อยคนนั้นเป็นอย่างมาก อยู่ๆใจก็อยากแหกกฎแหกคอก ที่แม่ใช้ล่ามขาไว้มาตลอดหลายสิบปี ไม่มีใครทำให้อกซ้าย มีเสียงดังโครมครามมาก่อน แม่กระต่ายสาวในชุดเมดคือคนแรกที่ทำได้ ชักอยากจะรู้จักหล่อนแล้วสิ รินจัง เราจะได้เจอกันอีก น้องกระต่ายในชุดเมดไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟประจำที่สถานบันเทิงเพื่อนของณัฐยาจ้างเป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากวันเปิดร้านคนเยอะ พนักงานประจำที่มีอยู่ เกรงว่าจะดูแลลูกค้าไม่ทั่วถึง ร่างสูงระบายลมหายใจเมื่อรับรู้สิ่งที่ผิดไปจากแผนที่คิด ปากบางคีบบุหรี่และพ่นควันออกมา ยกมือขึ้นเสยผมด้วยท่าทางเซ็งๆ และยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ เมื่อมีสายเรียกเข้าจากมารดา สุดสัปดาห์นี้พานัตติมางานที่มูลนิธิด้วย สั่งอีกแล้วณัฐยาเบื่อจะฟัง กลอกตาบนไปมา ถ้าแม่อยากโชว์ว่าที่ลูกสะใภ้นักก็พาไปเองสิคะ แกว่าอะไรนะเจ้ายิ้ม เสียงแหลมดังแสบแก้วหู จนณัฐยาต้องยกมือถือออกห่างพ่นลมหายใจหนักๆด้วยความเอือมระอามารดา จะเอาอะไรนักหนากับชีวิตของเธอ อยากให้จีบคุณนิตาก็ทำให้แล้ว มันก็จัดให้ตามที่สั่ง นี่ยังจะบงการให้เธอพาหล่อนไปที่นั่นที่นี่อีก วันนี้วันหยุดอยากพักให้สบายใจสบายตัวไม่ได้หรือไง ยิ้มไม่ว่างค่ะ แค่นี้นะแม่ เจ้ายิ จะว่าเธอเป็นลูกอกตัญญูก็ช่างเถอะ เพราะยามนี้เหนื่อยเต็มแก่ ทนเต็มกลืน ในการฟังคำสั่งของมารดาแล้ว อันที่จริงคุณนิตานั้นเป็นผู้หญิงที่รูปก็สวย การศึกษา ชาติตระกูลก็ดี แต่หล่อนไม่ใช่สเปคที่ณัฐยาจะชอบ หรือหลงรักได้เลย เรียบร้อยมากเกินไป และดูจะหัวอ่อน เชื่อฟังพ่อแม่ ทางนั้นสั่งอะไรก็ทำตามไปสมด ไม่คิดจะขัดหรือปฏิเสธสักนิด ถึงหล่อนมีปากแต่ไม่พูด ความซวยเลยมาตกอยู่กับณัฐยา ร่างสูงได้แต่ถอนหายใจ และสูบบุหรี่ระบายสิ่งที่อัดอั้นอยู่ภายในใจ ยังดีที่มีภาพของรินจังเข้ามาในหัว พอให้ได้คลายความเครียดลงไปบ้าง ทว่าเธอจะไปหารินจังได้จากที่ไหน เพราะไม่มีข้อมูลของสาวเจ้าเลย ร่างสูงเดินลงจากด้านบน โดยใบหน้าเรียบเฉยอย่างเคย นั่งลงประจำที่ ขณะมองอาหารเช้าที่ไม่ใช่ขนมปัง แฮม ไข่ดาว เหมือนวันก่อนๆ ทว่าเป็นข้าวต้มปลากระพงกลิ่นหอมฉุย อย่าลืมที่ฉันบอกนะ คุณนงนีทำผมทรงยกกระบังแต่เช้า เล่มองบุตรสาวที่ทำหน้าไม่รับแขก แม่บอกอะไรยิ้มตั้งเยอะ ทวนใหม่แล้วกันว่าเรื่องอะไร เธอไม่ได้ตั้งใจจะยียวนมารดา ทว่าเรื่องที่ท่านสั่งนั้นมีมากมายร้อยแปด จนสมองที่ทำงานหนักมากอยู่แล้ว แทบไม่อยากจดจำคำที่ท่านสั่งมา ณัฐยาได้ยินเสียงจีปากไม่สบอารมณ์ของมารดา แต่ไม่สนใจ ตั้งหน้าตั้งตากินอาหารเช้าไปกว่าครึ่งชาม สุดสัปดาห์นี้พานัตติไปที่มูลนิธิด้วย แม่เช็คตารางแกกับเลขาแล้วว่าว่าง ดูเหมือนเลขานุการของเธอ ก็กลายเป็นพรรคพวกคุณนงนีจอมบงการไปแล้วอีกหนึ่ง ได้ยินที่แม่พูดไหมเจ้ายิ้ม ได้ยินค่ะ ยิ้มไม่ได้หูตึงเหมือนแม่ ไอ้ยิ้ม มีบางอย่างลอยมาพร้อมกับเสียงที่แผดสูง แต่คนที่อยู่กับคุณนงนีมาตั้งแต่เกิดหลบทัน หญิงสาวหันไปมองเจ้าสิ่งนั้น แล้วถึงกับเบิกตากว้าง แม่เล่นแรงไปปะเนี่ย ซ่อมเลยนะ เกิดจิ้มตายิ้มขึ้นมาทำไง เฮ้อ ฉันรู้แกหลบได้ คุณนงนียักไหล่เหยียดปากมองบุตรสาวที่ต่อให้ตกใจ ก็ยังปั้นหน้านิ่งได้ ราวกับรูปแกะสลัก ไร้ชีวิตชีวาสิ้นดี ท่านแอบค่อนขอดอีกฝ่ายในใจ แม่มีเรื่องจะบอกแค่นี้ใช่ไหม อืม งั้นยิ้มไปทำงานล่ะ วันนี้มีประชุมแต่เช้าด้วย แม่จะเข้าด้วยไหม ณัฐยายืดตัวเต็มความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆ คว้าสูทและกระเป๋าใส่ ไอแพด มาถือไว้ ไม่ ฉันจะเข้าอีกทีตอนสรุปไตรมาส บัวริน มาเก็บชามคุณยิ้มที พูดกับลูกสาวแล้ว หันไปร้องเรียกชื่อที่ณัฐยาไม่คุ้น อันที่จริงหญิงสาวไม่อยากสนใจดูด้วยซ้ำว่าเป็นใคร คงเป็นแม่บ้านคนใหม่ที่มารดาจ้างมานั่นแหละ ทว่าชื่อของอีกฝ่ายนั้นดูติดใจหญิงสาวพิกล จนไม่สามารถขยับเท้าก้าวไปได้ และมันก็ทำให้เธอได้พบกับกระต่ายในชุดเมดที่ยามนี้ไม่ได้อยู่ในชุดเมดสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนคืนนั้น ยูนิฟอร์มแม่บ้านที่นี่ออกแนวโบราณคร่ำครึไปบ้าง เสื้อด้านบนสีขาวแขนสั้น ส่วนด้านล่างเป็นกระโปรงยาวกรอมเท้าสีดำ ดูคล้ายชุดแม่ชี ทว่ามีสีสันขึ้นมาหน่อย เจ้าของชื่อบัวรินเองดูตกใจไม่น้อย ที่ได้พบคนคุ้นหน้า หญิงสาวกระพริบตาถี่ๆ เดินเข้าไปเก็บชามอาหารของเจ้านายสาว คงเพราะบัวรินตัวเล็กมาก ณัฐยาถึงได้สามารถกวาดสายตา มองหล่อนตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ในเวลาไม่กี่วินาที กลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายดอกไม้ ลอยฟุ้งมาเตะจมูก มันเป็นกลิ่นเดียวกับคืนที่เธอช่วยบัวรินจากชายพุงพลุย กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ ชื่อบัวรินเหรอ ไอร้อนที่รดข้างหูทำให้สาวใช้คนใหม่สะดุ้ง โดยเพราะสัดส่วนที่แตกต่าง ณัฐยาจึงก้มลงถาม แต่เพราะใกล้เกินไปกระมัง เนื้อตัวบัวรินถึงได้สั่นเทา ใช่ค่ะ คุณยิ้ม มีอะไรเจ้ายิ้ม คุณนงนีหรี่ตามองบุตรสาว ที่เอาแต่จ้องสาวใช้คนใหม่ไม่วางตา ลางสังหรณ์มนุษย์แม่ มันบอกว่าอย่าไว้ใจให้ทั้งสองอยู่ใกล้กัน ไม่ไปทำงานหรือไง ไหนบอกมีประชุม ร่างสูงยักไหล่เล็กน้อย พร้อมส่งยิ้มให้บัวรินเห็นเพียงคนเดียว หันหลังเพื่อเดินไปยังโรงจอดรถ แต่ปากกลับพูดสิ่งที่พาให้ใจสาวชายคนใหม่เต้นระรัว มาให้เจอถึงที่ รินจัง บทที่สองแพนตี้ลูกไม้สีแดง วันนี้ณัฐยามีประชุมลากยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำร่างสูงเดินนวดคอมาแต่ไกลอาการเมื่อยขบเล่นงานไปทั่วกายไหล่กว้างลู่ลงอย่างหมดท่าเมื่อไม่ต้องอยู่ในสถานะเจ้าของบริษัทขายาวก้าวช้าๆมายังห้องครัวหวังหาอะไรง่ายๆกินคลายหิวเจ้าของร่างสูงชะงักเท้าเมื่อเห็นว่าใครอยู่ในครัวตาคมเปล่งประกายขึ้นมาและเหมือนบาทที่แบกของหนักอึ้งจะเบาลงสาวใช้คนใหม่กำลังยืนหันหลังล้างจานอยู่ปกติคุณนงนีจะรับประทานมื้อเย็นไม่เกินหนึ่งทุ่มพอมองนาฬิกาก็เห็นว่าล่วงเลยเวลาดังกล่าวมาเกือบชั่วโมงป่านนี้มารดาคงอยู่บนห้องมาสก์หน้านอนดูซีรีส์สักเรื่องอยู่ ทำอะไรอยู่ ไว้ และเพราะเจ้านายมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงร่างบางสะดุ้งโหยงปล่อยจานหล่นจากมือแต่ดีที่ณัฐยามือไวคว้าไว้ได้ทันคืนทำแตกเสียงดังคุณนายนงนีได้ลุกขึ้นมาขัดจังหวะสิ่งที่คิดจะทำอยู่ในใจแน่ๆขวัญอ่อนจริง คุณพูดหยอกเอินดวงตาคมทอแสงวิบวับ ขอโทษค่ะ สาวเจ้าไวยย่อนอบน้อมรับจานจากมือเจ้านายที่เพิ่งพบกันเมื่อเช้ามือหยาบที่ทำงานมาตั้งแต่ยังเด็กถูกมือเรียวของอีกฝ่ายทาบลงมาขณะคว้าจานกลับคืนบัวรินทำตัวไม่ถูกหล่อนเอาแต่ก้มหน้าพยายามยื้อจานด้วยแรงอันน้อยนิดแต่อีกฝ่ายไม่ยอมคืนสุดท้ายจึงเงยหน้าขึ้นเผชิญหน้า ดิฉันขอจานคืนด้วยค่ะคุณยิ้ม เสียงหวานเหมือนกันแฮะ ยิ้มมุมปากเล็กๆคงเป็นการแสดงความพึงพอใจของคนร่างสูงจานกลับมาอยู่ในมือสาวใช้อีกครั้งหล่อนละล้าละลังไม่รู้จะทำยังไงต่อดีมีสิ่งที่ต้องจัดการอีกมากแต่ก็กังวลว่าคนตรงหน้าจะทำให้ตกใจอีกห่างกันช่วงแขนได้ทว่าเจ้านายสาวกลับทำให้หล่อนรู้สึกวูบไหวพิกล ทั้งสายตาและไอบางอย่างที่แผ่มาจากกายฝ่ายนั้น เอ่อดิฉันขอตัวล้างจานก่อนนะคะ อืมตามสบาย คนที่บอกยักไหล่ไม่ยี่หระก่อนเดินหันหลังไปที่วงกบประตูบัวรินลอบถอนหายใจกำลังจะหันกลับมาทำงานของตนเองทว่า คุณ ยิ้มจะรับอะไรหรือเปล่าคะ ถามออกไปอย่างกล้าๆกลัวๆเมื่อคนตัวสูงไม่ได้หนีหายไปไหนกลับยืนเอนกายพิงวงกบประตูกอดอกมองหล่อนนิ่งๆไม่ล่ะ แล้ว เออ ที่นี่บ้านฉันจะนั่ง ยืน หรือนอนตรงไหนก็ได้ เมื่อเจ้านายพูดอย่างนั้น บัวรินจึงได้แต่ก้มหน้ารับคำในลำคอ แล้วหันหลังกลับมาทำงานของตนเอง แต่เพราะมีคนยืนจ้องอยู่ด้านหลัง ทำให้การล้างจานในครั้งนี้เป็นอะไรที่อึดอัด และรู้สึกยากกว่าครั้งไหนๆ บัวรินเผลอทำจานตกในซิงค์ล้างอยู่หลายรอบ โชคดีที่ไม่มีใบไหนแตก ไม่อย่างนั้นหล่อนต้องชดใช้ค่าเสียหาย ทั้งๆที่เงินเดือนยังไม่ได้ และเพิ่งเข้ามาทำงานวันแรกแน่ๆ ล้างจานนานขนาดนี้ เปลืองน้ำกันพอดี เสียงทุ้มเหมือนใกล้เข้ามา และใช่ แผ่นหลังหล่อนชิดกับอกอีกฝ่ายแล้ว บัวรินหายใจติดขัด ไม่กล้าขยับเขยื้อนตัวไปไหน หล่อนหดคอหนีโดยพลัน เมื่อไอร้อนเป่ารดข้างหู และยังได้ยินเสียงหัวเราะต่ำๆในลำคอของคนขี้แกล้งอีกด้วย บัวรินหดคอเกรงไหล่อยู่นาน พอหันกลับไปมองด้านหลัง ก็ไม่พบคนร่างสูงอีกแล้ว หล่อนพ่นลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก บัวรินจำณัฐยาได้ดี ด้วยรูปร่างที่สูงกว่าผู้หญิงทั่วไป รวมทั้งใบหน้าสวยคมนั้นนิ่งเรียบราวกับมนุษย์หิน เมื่อหลายวันก่อนหล่อนทำพาร์ทไทม์เป็นเด็กเสิร์ฟของผับกึ่งร้านอาหาร บัวรินเห็นณัฐยาอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ทั้งสองดูเหมือนคู่รักกัน ทว่าบัวรินกลับรู้สึกแปลกใจไม่น้อย เพราะทั้งสองไม่ได้โอบกอด หรือนั่งแนบชิดพูดคุยกัน เหมือนลูกค้าคนอื่นๆ หล่อนทำงานไปจนถึงช่วงพัก ก็มีลูกค้าชายหนุ่มที่เมามาย เข้ามาลวนลามและแสดงท่าทางคุกคาม ดีที่ได้คนตัวสูงช่วยไว้ได้ทัน บัวรินยอมรับว่าหล่อนประทับใจณัฐยาตั้งแต่แรกเห็น ทว่าผู้หญิงที่เดินเข้ามาคล้องแขนอีกฝ่าย โดยท่าทางเช่นนั้น มันก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วว่า หล่อนไม่ควรไปยุ่มย่ามกับคนที่มีเจ้าของ หลังจากแกล้งสาวชายคนใหม่จนพอใจประมาณหนึ่ง ณัฐยาก็มานอนแช่น้ำอุ่นในอ่างอย่างสบายใจ ฮัมเพลงอารมณ์ดี ขณะนึกถึงสีหน้าตื่นๆของกระต่ายในชุดเมด ที่ถึงวันนี้จะไม่มีหูกระต่าย แต่ก็ดูน่ารัก น่าทนุถนอมและน่าแกล้งเป็นที่สุด เธอก็แค่แหย่นิดๆหน่อยๆ ไม่คิดว่ากระต่ายรินจังจะตื่นตระหนกถึงเพียงนี้ กลัวจานใบโปรดของมารดาจะหล่นแตกหรอกนะ ถึงยอมถอยห่างจากกลิ่นหอมๆ ที่มีโอกาสที่เธอจะได้ใกล้ชิดหล่อนอีกมาก และการจะมาเป็นคนงานในบ้านวงจักรา ต้องทำสัญญาว่าจ้างทุกคน และต้องอยู่ทำงานอย่างน้อยๆหนึ่งปี หากลาออกกลางคัน จะต้องชดใช้เงินตามจำนวนที่ตกลงกันในสัญญา ด้วยรายได้ที่สูงกว่าที่อื่น และการทำงานที่ต้องเรียกว่าปวดหัวน่าดู เนื่องจากคุณนงนีนั้นมีความเยอะ ชนิดที่คนเป็นลูกอย่างเธอยังส่ายหน้าระอา แต่คนงานทุกคนก็พร้อมแลกกับจำนวนเงินที่เรียกได้ว่าคนที่เรียนจบปริญญาตรียังไม่ได้เงินขนาดนี้เลย คุณนงนีถึงจะเป็นคนเยอะสิ่ง แต่ท่านก็เมตตาคนงาน ไม่เหยียดหรือดูถูกคนที่ด้อยกว่า เพียงแต่อาจจะพูดจาเหน็บแนมบ้าง ตามประสาวัยทอง หากคนงานคนไหนทำงานได้ดี และถูกใจ ยังมีโบนัสปลายปีให้อีกด้วย ณัฐยาไม่รู้เหมือนกันว่ามารดารับบัวรินเข้ามาทำงานได้ยังไง แต่สาเหตุที่รับคงเพราะคนงานคนก่อนเพิ่งลาออกไปใช้ชีวิตกับสามีที่ต่างจังหวัด ซึ่งรายนั้นดูแลจัดการทำความสะอาดห้องของเธอโดยเฉพาะ นั่นหมายความว่าจากนี้หน้าที่นี้จะต้องเป็นของบัวรินสินะ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นบนใบหน้าคมสวย ทันเท่าความคิด ณัฐยาจัดการล้างเนื้อล้างตัว สวมชุดคลุมอาบน้ำ กดอินเตอร์คอมที่ใช้เฉพาะในบ้าน ไปยังเรือนท้าย ซึ่งจะมีบรรดาแม่บ้านและคนขับรถอยู่ที่นั่น เธอกรอกคำสั่งไปตามสาย ทั้งระบุให้หัวหน้าแม่บ้าน จัดการโดยด่วน ร่างบางวิ่งกระหืดกระหอบออกจากห้องพักของตน เมื่อป้าอิ่มหัวหน้าแม่บ้าน ที่อาศัยอยู่ที่นี่มาร่วมสามสิบปีเรียกหา เอ็งไปชงนมร้อนให้คุณยิ้ม แล้วเอาขึ้นไปให้เธอที่ห้องที คะ คำสั่งนี้ทำเอาบัวรินตกใจไม่น้อย เมื่อครู่หล่อนเพิ่งพบณัฐยามาเอง ใจยังเต้นโครมครามอยู่เลย หนูเหรอคะป้า ก็เอ็งนะสิ หน้าที่เอ็งคือดูแลคุณยิ้ม ทั้งทำความสะอาดห้อง เตรียมเสื้อผ้า หรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณยิ้มต้องการ เอ็งจะต้องเป็นคนดูแลทั้งหมด ข้าก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ป้าอิ่มไม่ได้ดุ ทว่าตอนที่ท่านให้บัวรินจัดการเปลี่ยนผ้าปูที่นอน และจัดการเสื้อผ้าเครื่องอาบน้ำของณัฐยาเมื่อช่วงเย็น ได้อธิบายให้ฟังไปแล้ว ไม่คิดว่าสาวรุ่นลูกจะลืมได้ เออ หนูต้องไปคนเดียวเหรอคะ อืม ใครจะไปกับเอง ประสาแค่ชงนมร้อนให้เจ้านาย รีบไป เดี๋ยวคุณยิ้มจะว่าได้ ค่ะค่ะ ใจที่ยังไม่สงบกลับมาเต้นโครมครามอีกครั้ง บัวรินอยากเดินอ้อยอิง ทว่าก็กลัวหากตนเองชักช้า เจ้านายสาวอาจไม่พอใจ และมีผลต่อการจ้างงาน บัวรินจัดการชงนมร้อนเรียบร้อย และค่อยๆเดินขึ้นไปยังชั้นบน ซ้ายสุดคือห้องของณัฐยา ส่วนปีกขวาเป็นของคุณนงนี ใจดวงน้อยเต้นระทึก ขณะเคาะประตู เมื่อคนด้านในเอ่ยอนุญาต จึงเปิดประตูเข้าไป สิ่งแรกที่รับรู้คือกลิ่นอโรมาลอยอบอวลอยู่ในห้อง มันส่งกลิ่นหอม ดูผ่อนคลายและสดชื่น ดวงตากลมโตกวาดมองไปทั่ว ไม่พบเจ้าของห้อง จนกระทั่ง เสียงบิดล็อกประตู บัวรินหันขวับมองร่างสูงที่อยู่ในชุดมินเม ชุดคลุมสีขาวแหวกกลางอกเกือบถึงสะดือ ผมสีดำขลับยังเปียกชื้นอยู่เลย ใบหน้าคมเรียบเฉยดูไร้อารมณ์ ทว่าดวงตาประกายวับ นมร้อนค่ะคุณยิ้ม บัวรินเรียกสติตัวเองด้วยการเตือนสิ่งที่หล่อนต้องทำ และต้องออกจากห้องนี้โดยด่วนที่สุด วางไว้ที่โต๊ะ ร่างเล็กโค้งให้ เดินผ่านหน้าร่างสูงไปยังจุดหมาย เมื่อจัดการหน้าที่ตนเองเรียบร้อย ก็ขอตัวกลับทันที ทว่ามือที่เย็นเฉียบกลับคว้าแขนสลาไว้ เดี๋ยวสิ เพียงแค่ณัฐยากระตุก ร่างทั้งร่างของบัวรินก็ซวนเซไปปะทะอกเปลือย มือของเจ้านายสาววางทาบยังสะโพก ไอร้อนแผ่ซ่าน ทำให้รู้สึกคล้ายเป็นไข้ คนตัวสูงไม่ได้มีท่าทางคุกคาม หรือทำให้เธอรู้สึกกลัวแต่อย่างใด มือที่คอยประคองไว้ผละออก โทษที ฉันแค่อยากช่วยให้จัดการเสื้อผ้าให้หน่อย ณัฐยาเหล่มองไปทางตะกร้าที่มุมห้อง ดูเหมือนจะมีเสื้อผ้าชุดใหม่ของเจ้านายสาวอยู่ในนั้น เมื่อเย็นที่เข้ามาทำความสะอาดมันยังไม่มี เอาไปซักให้ทีนะ คุณยิ้มจะใส่พรุ่งนี้เหรอคะ บัวรินถาม เพราะจะได้จัดการให้เจ้านายตอนนี้เลย ดึกแล้ว ไว้พรุ่งนี้เถอะ อีกอย่างมันเป็น underwear ใหม่นะ ยังไม่เคยใส่เลย คนตัวสูงกว่า โน้มลงมากระซิบเสียงเบา พลางหัวเราะในลำคอ ก่อนเดินไปยังตะกร้าที่ยังตั้งอยู่มุมห้อง หยิบบางสิ่งขึ้นมา บัวรินหน้าแดงทันทีที่เห็นมัน แพนตี้ลูกไม้สีแดงสด หล่อนไม่คิดว่ารสนิยมของณัฐยาจะขัดกับภาพลักษณ์ภายนอก เจ้าของแพนตี้ยกยิ้ม มันเป็นของที่ได้มาจากเพื่อนที่รู้จัก รายนั้นเป็นดีไซเนอร์ออกแบบชุดชั้นใน ส่งมาให้เธอลองใช้ ปกติณัฐยาชอบใส่แบบเรียบๆ หรือไม่ก็แบบสปอร์ตมากกว่า ไม่ได้ตั้งใจจะใส่ด้วยซ้ำ แต่เมื่อเห็นสาวใช้คนใหม่เราอดแกล้งไม่ได้ เธอว่ามันเหมาะกับฉันไหม ว่าแล้วก็ทาบมันลงตรงช่วงกลางของลำตัว บัวรินหันหน้าหนีซ่อนความอายเอาไว้ หน้าร้อนเผาขึ้นมา ถึงแม้สรีระของผู้หญิงจะคล้ายกัน แต่จะมาให้ดู underwear ของอีกฝ่าย ก็ดูจะขัดเขินพอสมควร ว่าไง คนขี้แกล้งถามย้ำ ยังมองใบหน้าขาวนวลที่แดงซ่าน เออ ดิฉันไม่ทราบสิคะ ไม่ทราบได้ยังไง หรือว่ามันไม่สวย หันมาดูดีๆหน่อยสิ บัวรินลอบถอนหายใจ ค่อยๆหันหน้ากลับไปมอง แต่แล้วหัวใจก็แทบวาย เพราะเจ้านายกำลังอวดขาอ่อนยาวๆ ทั้งยังถลกปลายชุดคลุมขึ้นสูงจนหน้าหวาดเสียว สวยค่ะสวย บัวรินรีบบอกหล่อนอยากจะออกจากห้องเจ้านายเต็มแก่แล้วอยู่แค่ไม่กี่นาทีรู้สึกหมดแรงไปซะดื้อๆเพราะคนตรงหน้าดูเหมือนจะจงใจแกล้งหล่อนไม่จบไม่สิ้น ณัฐยาพยักหน้ายิ้มยิ้มปล่อยแพนตี้ลงตะกร้าดังเดิมขายาวย่างไม่กี่ก้าวก็ถึงตัวคนร่างเล็ก ไว้ฉันจะใส่ให้ดูนะรินจัง อีกครั้งที่คนตัวสูงก้มลงมากระซิบข้างหูมีหนำซ้ำยังเรียกชื่อที่หล่อนใช้เฉพาะตอนเป็นเด็กเสิร์ฟเนื่องจากผู้จัดการร้านบอกว่าชื่อบัวรินนั้นแสนเชยจึงเปลี่ยนให้ใหม่ จำฉันได้ใช่ไหม ณัฐยาเปิดปากถามก่อนบัวรินตอบกลับด้วยการพยักหน้าขึ้นลงเชื่องช้า ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ช่วยดิฉัน ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะตอบแทนฉันหน่อยก็ดี คะ ไว้อยากให้ตอบแทนจะบอกแล้วกัน ในตาคมดูรอยเล่เจ้าแผนการบัวรินหลบตาเพื่อไม่ให้หัวใจตัวเองเต้นแรงไปกว่านี้ ไปพักผ่อนเถอะ ค่ะคุณยิ้ม บัวรินรีบพาตัวเองกลับมายังห้องหล่อนคิดว่าเหาะมาซะแล้วเพราะไม่กี่นาทีก็มาล้มตัวลงยังเตียงนอนที่ป้าอิ่มจัดไว้ให้ใจดวงน้อยยังเต้นระรัวไม่หยุดคิดถึงคนร่างสูงที่ช่วยหล่อนไว้ในคืนนั้นไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้พบกันอีกครั้งดวงตาคมที่ทอดมองพาเอาใจล่องลอยทว่าบัวรินรีบสลัดความคิดบางอย่างออกจากอก ณัฐยานั้นมีคู่มั่นและกำลังจะแต่งงานกันในเร็วๆนี้หล่อนแอบได้ยินคนงานคนอื่นพูดกันก่อนที่ป้าอิ่มจะเอ็ดเสียงเขียวเพราะเมาเรื่องเจ้านาย บัวรินทิ้งใบสมัครเป็นแม่บ้านตระกูลวงจักราไว้ร่วมเดือนแล้วคราแรกคิดว่าจะไม่ได้งานนี้ซะแล้วหล่อนกำลังจะกลับภูมิลำเนาที่จากมาทว่าป้าอิ่มได้ติดต่อและนัดวันให้เข้ามาเซ็นสัญญาโดยให้อ่านรายละเอียดให้ถี่ถ้วน เด็กบ้านนอกอย่างหล่อนแค่เห็นตัวเงินที่ทางผู้ว่าจ้างให้ก็ตาโตรีบจรดปลายปากกาลงทันทีโดยที่บัวรินอาจไม่รู้เลยว่าการเซ็นสัญญาจ้างเมื่อวานจะนำพาให้หล่อนได้เผชิญกับขวากหนามความรักที่เรียกว่าแม่ผัว